มงคลที่โด่งดังที่สุดของวัดแห่งนี้ก็คือ พระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นแรกของหลวงปู่ทับ ปัจจุบันกลายเป็นวัตถุมงคลที่หายาก และสนนราคาเล่นหาสูงมาก บางองค์สภาพสวยๆ ว่ากันเป็นหลักแสนหลักล้าน พุทธคุณก็โดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ ทั้งเมตตามหานิยมโชคลาภค้าขายร่ำรวย แคล้วคลาดปลอดภัย และมหาอุด เรียกว่าครอบจักรวาล คัมภีร์โบราณกล่าวว่า พระเนื้อเมฆสิทธิ์ นับว่าเป็นมงคลทั้งสิ้น ไม่ปลุกเสกก็มีคุณหนุนชะตามิให้ตกต่ำ พระเครื่องและอิทธิมงคล ซึ่งสร้างด้วยโลหะผสมสีเขียว เป็นประกายวาวงามดั่งปีกแมลงทับ พระเครื่องซึ่งมีบุคลาธิฐานแสดงออก ถึงความคงกระพันชาตรีและนิรันตราย